สำหรับพระอรหันต์ยังมีอยู่หรือปรวาทีตอบว่าใช่ ที่ตอบว่าใช่ปรวาทีเขาหมายถึง แนะนำในเรื่องโลกโลก ข้อสอง เราก็เลยถามดึงเข้าไปสู่ความหมายที่เป็นอริยสัจสี่ หรือเป็นโลกุตระ ในข้อสองเราจึงถามว่า พระอรหันต์อันผู้อื่นพึงนำไปได้ อันผู้อื่นพึงจูงไปได้อาศัยผู้อื่นเกาะผู้อื่นไม่รู้ไม่เห็นหลงไม่รู้ตัวหรือ ถ้อยคำเหล่านี้นะครับ ที่ว่าผู้อื่นพึงนำไปเป็นต้นไม่รู้ตัวเป็นภิกษุนั้น เป็นคำเรียก หมายเอาผู้ที่เป็นปุถุชน ปุถุชนเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่ยังไม่ได้รู้แจ้งอริยสัจสี่เพราะฉะนั้น ก็ยังต้อง อาศัยผู้อื่นนำไปนำไปเนี่ยนำไปไหน ก็ นำไปเรื่องนอกลู่นอกทางอะไรยังไงก็ได้ แล้วก็นำไปสู่การได้บรรลุมรรคผลในทีหลัง ถ้าเป็นปุถุชนนะครับเพราะว่าปุถุชนนี่เป็นผู้ไม่รู้ ในนี้ว่าเป็นสำนวนไว้หลายอย่างนะครับก็เห็นจะไม่ต้องเจรไนละ แต่สำหรับพระอรหันต์แล้วท่านจะกล่าวด้วย ถ้อยคำในข้อที่สาม ที่ตั้งเป็นรูปคำถามนะครับว่าพระอรหันต์อันผู้อื่นไม่พึงนำไปได้ อย่างเช่นเราความจริงไม่บางเรื่องเนี่ยไม่ต้องถึงพระอรหันต์เช่นพระโสดาบัน ใครจะฉุดกระชากลากไปนับถือศาสนาอื่นเนี่ย ท่านก็ปฏิเสธว่า ไม่ใช่อย่างนั้น เป็นไปไม่ได้ และถ้าเป็นพระอรหันต์โดยแล้วเราก็ไม่มีทางจะเป็นไปได้ และ สำหรับ เรื่องโลกุตตรธรรม9ประการแล้วพระอรหันต์ไม่ต้องอาศัยใครมาชี้แจงบอกกล่าว ท่านเป็นผู้รู้ของท่านเอง เพราะฉะนั้นสำนวนหนึ่งที่เราจะพบในถ้อยคำของพระสาวกอยู่เสมอ ที่บางครั้งท่านจะพูดเป็นลักษณะประกาศ ความที่ ธรรมคุณบอกว่า ปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ บอกว่าเราไม่ได้เชื่อ เรื่องนี้เราไม่ได้เชื่อ พระสมณโคดมอย่างนี้เป็นต้นนะเช่นจิตตคฤหบดีเป็นคนพูดให้นิครนถบุตรฟัง ความจริงที่พูดนะเป็นเรื่องของฌานเรื่องของสมาบัติ ว่าข้าพเจ้าเชื่อและที่เชื่อนี้ไม่ได้เชื่อพระสมณโคดม ทำให้นิครนถบุตรเข้าใจผิด แต่ท่านก็บอกทีหลังว่าที่ไม่ได้เชื่อเพราะว่าข้าพเจ้าได้รู้เอง เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องนี้แล้วก็ไม่ต้องมาพูดกันอีกคล้ายๆอย่างนั้นแต่ถ้ายังเป็นปุถุชนอยู่เนี่ยยังต้องอธิบายซ้ำแล้วซ้ำอีกบอกแล้วบอกอีก พระอรหันต์ท่านจึงกล่าวเรียกว่าเป็นคนที่ไม่พึงนำไปได้ กระทั่งเป็นผู้รู้ผู้เห็นไม่หลงแล้วก็เป็นผู้รู้ตัว นี่เป็นคุณสมบัติของพระอรหันต์ทีเดียว ต่างกับปุถุชนนะครับ ปุถุชนนั้น เป็นตรงกันข้ามกับพระอรหันต์หมด เพราะฉะนั้นข้อที่เหลือข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อ7นั้นความตื้นทั้งนั้น ผมขอข้ามเลย ถือว่าเป็นความตื้นมีความหมายในลักษณะเดียวกันหมด ก็ขอเลย ไป ดูในข้อที่39ที่ในนี้ได้อ้างพระสูตร6สูตรเหมือนกัน5สูตรแรกนั้นซ้ำกับเนื้อความใน2เรื่องก่อน คือเรื่อง อัญญาณกับเรื่องกังขา แต่ว่าสูตรที่6นั้นมีความแตกต่างกัน ก็เลยแสดงเฉพาะในสูตรที่6ท่านดูข้อความในสูตรที่6นะครับ ซึ่งเนื้อความสูตรนี้ได้ คัดเอามาจาก พระไตรปิฎกเล่มที่25ที่มีชื่อว่าจุลนิเทศ ในจุลนิเทศนั้น มีข้อความสำคัญว่าในเรื่อง การที่พระเจ้าทรงพยากรณ์ปัญหาของโสรสมานพคือมานพ16คน ซึ่งได้นำเอาปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลึกซึ้ง ในทางปฏิบัติขั้นโลกุตระ มาทูลถามพระพุทธเจ้า แล้วก็ในจำนวน16คนนั้นก็มีอยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่าโพตกะมานพ แต่ที่เรียกว่ามานพเนี่ยท่านอย่านึกว่าเป็นคนหนุ่มคนไม่มีความรู้อะไร หรือเป็นลูกศิษย์ของพาวรีพราหมณ์แต่หมายถึงเป็นลูกศิษย์ที่มีความรู้เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะเรียกว่าเป็นอาจารย์ คนหนึ่ง ที่ สอนลัทธิหรือแนวปรัชญาของพาวรีพราหมณ์มีลูกศิษย์ลูกหาแยะ ก็เรียกว่าภูมิธรรมไปสูงบารมีเนี่ยเรียกว่าใกล้จะบรรลุเต็มทีแล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้อาศัยปรโตโฆสะ จึงไม่ได้บรรลุ อันนี้ดีว่าอาจารย์เป็นคนใจกว้าง ผูกปัญหาให้ลูกศิษย์มาถามพระพุทธเจ้า คืออาจารย์เองก็เรียกว่าบารมีแก่เหมือนกันไม่ได้เจอปรโตโฆสะ เพราะว่าคนจะบรรลุธรรมนั้นต้องอาศัยปรโตโฆสะด้วย แต่ละคนก็ถามปัญหาไปคนละอย่างสองอย่างแต่สำหรับมานพคนนี้นะถามว่า ถามเป็นเชิงขอร้อง ขอให้ช่วยแบบขอร้องให้พระเจ้าช่วยทำนองนี้ว่า ขอให้พระองค์ได้ทรงแสดงธรรมเถิดข้าพระองค์ได้ฟังแล้วก็จะนำเอาไปศึกษา ในนิพพานคำว่าในนิพพานที่เขาเนี่ยเขาหมายถึง สิ่งสุดยอดที่เขาเห็นว่าเขาควรจะเข้าถึง ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้ไปรู้ว่านิพพานคืออะไร ก็ขอร้องอย่างนี้ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเอาเถอะ เมื่อเธอน่ะจงบำเพ็ญเพียรในทิฏฐินี้เถอะ แล้วเธอจะเป็นผู้ที่ได้คำแนะนำจากปากของเราเอาไปศึกษาพระนิพพานได้ คำว่าบำเพ็ญเพียรในทิฏฐินี้ทิฏฐิเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของพระพุทธศาสนา ทิฏฐินี้คือในศาสนานี้ เมื่อพระองค์ตรัสอย่างสั้นๆอย่างนี้ มานพก็ยังฟังแล้วก็เลื่อมใสเลยครับ แต่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยขอร้องพระองค์ว่าขอพระองค์ จงเปลื้องความกังขาของข้าพระองค์เถิดคือขอร้องให้พระองค์เนี่ยจง ทำให้ข้าพระองค์ข้ามจากความสงสัยทั้งหลายทั้งปวง ที่ข้าพระองค์สงสัยอยู่เนี่ย ให้หมดไปคล้ายๆว่า คนฉลาดมีความสงสัยมากอยากจะรู้จนกระทั่ง ไม่ให้มีอะไรเหลือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่เกี่ยวกับการที่จะทำตัวเองให้พ้นจาก กิเลสทั้งหลายทั้งปวง ความสงสัยในเรื่องอย่างนี้ ก็ขอร้องให้พระองค์เปลื้องเหมือนกับเปลื้อง อาภรณ์วิภูสิทธิ์ออกจากตัว พอขอร้องในลักษณะขอพระเจ้าอย่างนี้แทนที่พระองค์จะทรง ช่วยเปลื้องให้กับตรัสเป็นลักษณะผลักความรับผิดชอบ ในทางความเพียรให้เป็นของตัวมานพเอง ด้วยข้อความที่ปรากฏตรงนี้นะครับ จึงทรงตรัสว่าดูก่อนโทตกะ เราจะไม่อุตสาห์คืออุตสาหะเพื่อจะเปลื้องใครๆที่มีความสงสัยในโลก แต่ท่านเมื่อรู้ด้วยปัญญา อันยิ่งซึ่งธรรมอันประเสริฐก็ข้ามโอคะนี้โดยอาการอย่างนี้ เราถอยมาดูข้อความ ในบางตอนของพุทธพจน์ตรงนี้ ที่ทรงตรัสว่าเราจะไม่อุตสาหะ คือไม่พยายาม เราจะไม่พยายามหรือไม่อาจ มีความหมายว่าไม่อาจที่จะเปลื้อง ใครใครที่มีความสงสัยในโลกคือคล้ายๆว่าเราเนี่ยมีกิเลสหลายๆอย่างแต่ถ้ายกเอาความสงสัยเป็นตัวตั้ง ตัวเดียวนะครับแล้วบอกขอให้ช่วยทำให้ผม จงหมดกิเลสทีเถอะ ได้ไหม ไม่ได้มันไม่เหมือนการเปลื้องอาภรณ์วิภูสิทธิ์ หรือการอาบน้ำชำระ มลทินทางร่างกายอาจจะไปขอร้องคนอื่นก็ได้ แต่กิเลสนี่ไม่ได้ เพราะนั้นจึงทรงตรัสปฏิเสธไว้ตรงนี้เลยเดียวว่าเราไม่อาจ ที่ในนี้ก็แปลทับศัพท์อุตสาหะ เพื่อที่จะเปลื้องใครๆคือใครๆก็คือทุกคนไม่ว่าใคร จะให้เปลื้องแบบดึงกิเลสออกจากตัวไม่ได้ แต่ท่านหมายถึงแต่ท่านคือโทตกะ เมื่อรู้ด้วยปัญญาคำว่ารู้ด้วยปัญญาตัวนี้หมายถึงโลกุตระปัญญา ท่านต้องมารู้อะไร ก็รู้อริยธรรมนั่นเอง ที่บอกว่ารู้ ด้วยปัญญาที่ชื่อว่าอธิปัญญาแปลว่าปัญญายิ่งซึ่งธรรมอันประเสริฐคืออริยสัจ คนที่รู้อริยสัจ คนนั้นเป็นคนที่ข้ามโอฆะได้ นี่แปลว่าทรงตรัสยอดเอายอดมาแสดง ที่ว่ายอดนั้นหมายถึง ขอให้เธอจง ยังอธิปัญญาที่สหรคตในอรหัตมรรคจิต รู้อริยสัจสี่ด้วย ปัญญาในนั้นแล้วเธอจะเป็นผู้ข้ามโอคะคือกาโมฆะภโวฆะทิโถฆะอวิโชฆะ เสียได้หมายความอย่างนี้ ตรงนี้ตรัสทำไมครับ ตรัสทำไมพระสูตรนี้ยกขึ้นมาเพื่อบอกอะไรที่ในเรื่องที่เกี่ยวกับปัญหาที่กำลังพูด ก็ยกขึ้นมาเพื่อที่จะบอกว่าผู้ที่บรรลุ อรหัตตมรรคปัญญาแล้วคนนั้นไม่มีความสงสัย ในเรื่องอะไรอะไรในโลกที่จริงหมายถึงอริยสัจ ไม่มีความสงสัยในเรื่องอย่างนี้ นี่ก็ยกขึ้นมาเพื่อที่จะบอก อย่างนี้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็นการบอกอยู่เป็นในทีด้วยว่า คนที่รู้อริยสัจ ย่อมจะไม่มีความสงสัยในลักษณะที่เป็นไปด้วยตัวเองไม่ใช่ใครคนอื่นเข้ามาทำให้พ้นเข้ามาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ในลักษณะแนะนำนะไม่มี เราก็เลยมาถึงข้อที่40นะ
มีความสงสัยในโลกคำว่าโลกตรงนี้
อ๋อคำว่าสงสัยในโลกโลกตรงนี้หมายถึง โลก ความจริงเหมือนว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับอริยสัจสี่นะครับแต่โลกหมายถึงโลกคืออัตภาพ อัน ยาววา
เราขันธโลก
กว้างศอกซึ่งโลกตรงนี้บางทีหมายเลยไปถึงอริยสัจทุกสมุทัยนิโรธมรรคด้วย แต่บางทีท่านตัดโลกเหมือนในโลหิตสัต โลหิตสสูตร ในเรื่องโลกนะครับทรงตรัสว่าโลกคืออะไร บุคคลจะทำที่สุดแห่งโลกอันไม่เกิดแก่เจ็บตายได้บุคคลนั้นต้อง ทำที่สุดแห่งโลก เสียก่อน และคำว่าโลกในอริยวินัยนี้ก็หมายถึง โลกคืออัตภาพ ยาวา กว้างศอกหนาคืบไม่มีนะ
ว่า ขันธโลก
เรียกว่าขันธโลกแต่เหมือนกับจะพูดแค่โลกแต่หมายเลยไปถึงอริยสัจสี่ข้ออื่นด้วย ท่านจึงตรัสต่อขยายต่อไว้ว่ารู้ว่า นี้โลกนี้เหตุเกิดของโลกคือทุกขสมุทัย นี้เป็นปฏิปทาเพื่อความดับของโลก นี้เป็นความดับของโลกแล้วก็นี้เป็นปฏิปทาเพื่อความดับของโลกก็หมายความว่า พูดโลกอย่างเดียวพูดหัวหน้าอย่างเดียวพูดทุกอย่างเดียวหมายเลยไปถึง อริยสัจสี่ทั้งหมด ในข้อ40นั้นปรวาทีเขากล่าวท้วงเราบ้างว่าไม่ควรจะพูดอย่างที่เราได้พูดใช่ไหม คือไม่ควรจะมีความเห็นหรือไปเที่ยวกล่าวว่าการแนะนำของผู้อื่นสำหรับพระอรหันต์มี เราก็บอกว่าใช่ ปรวาทีก็เลยบอกว่าผู้อื่นยังแนะนำนามและโคตรของบุรุษสตรี ทางมิใช่ทาง ทางมิใช่ทางหมายถึงทางถนนนะครับ ทางสัญจร พึงแนะนำชื่อหญ้าไม้ต้นไม้เจ้าป่านี่หมายถึงต้นไม้ใหญ่ ที่ เป็นคล้ายๆว่าเป็นประธานของต้นไม้ในอาณาบริเวณที่ตัวเอง ยืนต้นอยู่ ยังมีการแนะนำแก่พระอรหันต์ไม่ใช่หรือแล้วก็บอกว่าใช่คือใช่เนี่ยเรายอมรับในฐานะที่เป็นเรื่องโลกโลก ไม่เกี่ยวกับอริยสัจสี่ พระวาทีก็บอกว่าด้วยเหตุนั้นนะท่านจึงต้องกล่าวว่าการแนะนำนี้ซึ่งตรงนี้นะที่จริงแล้วถ้าไปพูดอย่างนี้ ต้องอธิบายให้แจ้งนั่นเองนะครับว่าที่ว่ามีการแนะนำหมายถึงอย่างไร
ข้อ46ไม่ที่กล่าวว่าการแนะนำของพระอรหันต์ของภิกษุสำหรับพระอรหันต์แนะนำตรงนี้ว่าแนะนำเกี่ยวกับเรื่องอริยสัจสี่
ครับ ที่จริงเราหมายถึงแนะนำอริยสัจสี่แต่เขาจะหมายถึง แนะนำในเรื่องอื่นครับ เราก็เลยวกกลับเข้าสู่ จุดหลักในข้อ 42 ว่าผู้อื่นพึงแนะนำโสดาปัตติผล สกทาคามีผลอนาคามีผลอรหัตผลแก่พระอรหันต์หรือพระวาทีบอกว่าไม่ใช่ อันนี้ก็หมายความว่า ถ้าเป็นเรื่องของโลกุตตรธรรมแล้วก็ไม่ต้องอาศัยใครแนะนำ ถ้าเป็นโสดาบันก็เรื่องโสดาปัตติผลไม่ต้องใครแนะนำถ้าเป็นสกทาคาก็เรื่องโสดาปัตติผลกับสกทาคามีผลไม่ต้องใครแนะนำ ถ้าเป็นอรหันต์ก็ทั้งสี่เลยไม่ต้องมีใครแนะนำในเรื่องนี้จบเท่านี้ครับ มีปัญหาไหมครับ ถ้าไม่มีปัญหาจะต่อเรื่องที่26ชุดที่26เอกสารอาจจะกระโดดไปกระโดดมาหน่อย สำหรับลำดับการบรรยาย เรื่อง26นั่นก็เป็นเรื่องเรียกว่าแปลก อีกแง่หนึ่ง คือ เรื่องปัญหาว่าพระอรหันต์นั้น เป็นผู้ ชื่อว่าเป็นอริยะเบื้องต่ำอีกสามด้วยหรือไม่ คือเรื่องคนเดียวแล้วจะเป็นอะไรอื่นๆที่เคยเป็นอยู่เนี่ยถ้าบางเรื่องเนี่ยได้บางเรื่องไม่ได้ ใช่ไหมครับ อย่างเช่นเราเนี่ยมาบวชเป็นพระยังเป็นลูกของแม่คนเดิมได้ยังเป็นพี่ของน้องคนเดิมได้ยังเป็นน้องของพี่คนเดิมได้ ไม่เปลี่ยนอย่างนี้ไม่ถือว่าเปลี่ยนคนเดียวกันแต่เป็นหลายอย่าง เป็นเจ้าอาวาสเลยก็ได้เป็นมหาเลยก็ได้เป็นเจ้าคุณเลยก็ได้ หรือเป็นอะไรอีกตั้งหลายอย่างก็ได้ แต่บางอย่างนะเป็น ไม่ได้ อย่างเช่นเป็นมนุษย์ด้วยก็ได้เป็นเทวดาด้วยในตัว โดยกำเนิดไม่ได้เว้นแต่โวหารเปรียบเทียบได้เป็นมนุษย์สเตโวนี่ถือเป็นการแสดงโดยโวหารเปรียบเทียบ หรือเป็นผู้ชายด้วยเป็นผู้หญิงด้วยก็ได้ไม่ได้ ต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ใช่ไหมครับหรือ ตำแหน่งในทางการงานการเมืองก็เหมือนกัน บางอย่างก็อาจจะควบสองตำแหน่ง บางทีนะควบสองตำแหน่งแต่บางทีก็ ไม่ได้ อย่างเช่นเป็นนายกด้วยแล้วเป็นรัฐมนตรีทุกกระทรวงด้วยก็ไม่ได้ คือเรียกว่าต้องขาด นั้นโลกเราก็มีนะว่าคนนะมาเป็นอย่างนี้แล้วต้องขาดกินเงินเดือนตรงนี้แล้วเงินเดือนที่อื่นต้องไม่ได้จะไปได้ ทุกๆอย่างไม่ได้เป็นกินเงินเดือนตำแหน่งนายกโดยกินเงินเดือนตำแหน่งสสด้วยอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ หรือกินเงินเดือนทุกๆกระทรวงที่นายกเกิดจะไปเป็นควบหลายกระทรวงก็ไม่ได้เพราะนั้นจึงมีเรียกว่ามีลักษณะได้บ้างไม่ได้บ้าง บางไอ้ที่ได้บ้างไม่ได้บ้างบางอย่างก็สมมติเอาให้ได้บางอย่างก็สมมติเอาให้ไม่ได้ แต่ว่าบางอย่างเนี่ย เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้โดยธรรมชาติเอง เช่นเป็นผู้ชายด้วยเป็นผู้หญิงด้วยพร้อมกันไม่ได้ เป็นพระอรหันต์ด้วย เป็นพระโสดาบันด้วย ก็ไม่ได้ อย่างนี้ถือว่าเป็นประเภทที่อยู่ในลักษณะเดียวกันกับการเป็นไม่ได้พร้อมๆกันโดยธรรมชาติบางอย่าง ทำไมถึง น่าสงสัยนะครับว่าทำไมถึงคนว่าคนเป็นพระอรหันต์แล้ว จึงไม่ถือว่าเป็นสกิทาคาด้วยได้ เป็นโสดาบันด้วยได้ ท่านลองคิดดูนะครับว่าทำไมถึงเป็นไม่ได้หรือถ้าท่านคิดว่าน่าจะเป็นได้นะเพราะอะไร
โสดาเข้าตั้งแต่นิพพานครั้งแรกอันนี้ก็สี่
เข้าสี่ครั้ง อันนั้นก็เป็นเหตุหนึ่งใช่ไหม
กลายเป็นกิเลส
แล้วเหตุอย่างอื่นอีกก็เป็นหลายอย่างด้วยกันที่ เรียกว่าไม่ได้ครับ นะเช่นว่ากิเลสที่ละที่เหลือก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม แล้วก็คนที่เป็นโสดาเนี่ยประเภทโสดาก็มีอยู่ถ้าอรหันต์จะไปเป็นโสดาด้วยก็ต้องเป็นโสดาประเภทไหนด้วย ซึ่งก็กลายเป็นว่ามาทำลายคุณสมบัติของพระอรหันต์เช่นว่าโสดาประเภทที่เกิดอีกเพียงสองชาติ ถ้าพระอรหันต์จะไปเป็นโสดาบันด้วยก็ต้องไปเลือกเอาว่าจะเป็นโสดาประเภทไหน ก็เลยกลายเป็นว่าอรหันต์จะต้องเกิดอีกเพื่อ อะไรเพื่อรักษาความเป็นโสดาบันนั้นไว้ให้ได้ อรหันต์ก็เลยเรียกว่าต้องแตกกันพอดี ไม่ได้เป็นอรหันต์สมบูรณ์กันสักที แล้วปรวาทีเขาก็บอกว่า อ้าวก็คนที่เป็นโสดาบันเนี่ยเป็นอรหันต์น่ะ โสดาบันแตกไปจากสันดานของพระอรหันต์หรือ แตกไม่แตก โสดาเนี่ยแตกไหม โสดาปฏิมรรคแตกไหมสกิทาคามิมรรคแตกได้ไหม อรหัตตโสดาปฏิมรรคปฏิผลสกิทาคามรรคผล อนาคามรรคผลเนี่ยใครที่บรรลุแล้วแตกได้ไหมครับ
ได้ แต่เรื่องฌาน
ฌานแตกได้ และถ้าแตกได้จะเกิดอะไรขึ้น อย่างเช่นว่าเป็นโสดาบันแล้ว พอเป็นสกิทาคาพับโสดาบันแตก แปลว่ากิเลสที่โสดาบันละได้ก็ ออกฤทธิ์ เหมือนเรียนเราเรียนมัธยมแล้วว่าเรียนประถมแล้วพอมัธยมครับประถมแตกหมายความว่าอะไรที่เราได้จากการเรียนชั้นประถมเนี่ย เสียหายหมดเลย กอไก่ที่ท่องไว้ตั้งแต่ชั้นอนุบาลก็ลืมหมดเลย ก็เป็นอันตรายต่อการบรรลุหรือการ คงคุณสมบัติของระดับการศึกษาที่สูงกว่านั้น เป็นไปไม่ได้ นั้นไม่แตกเราถือว่าไม่แตก แต่ถือว่าเลยหมายความว่า คุณสมบัติอย่างนั้นเราข้ามเลยไปแล้ว เมื่อโสดาบันได้กำหนดขึ้นมาด้วยคุณสมบัติเพียงเท่านั้นอย่างนั้น เมื่อเราเป็นผู้ข้ามเลยคุณสมบัติที่เป็นโสดาบันขึ้นไป ก็ชื่อว่าเราไม่ได้เป็นโสดาบันโดยที่โสดาบันไม่ได้แตก ไม่เหมือนฌานนะถ้าฌานไม่มีการแตกเพราะคำว่าแตกก็หมายความว่า อะไรที่ฌานนั้นได้ข่มไว้ ได้กำหนดคุณสมบัติไว้คุณสมบัตินั้นได้ปรารถนาการไป อย่างนี้จึงจะเรียกว่าแตก เช่นว่าที่เหาะได้ก็กลายเป็นเหาะไม่ได้ อย่างนี้เรียกว่าแตก มรรคเนี่ยไม่มีการแตกผลก็ไม่มีการแตก จึงเป็นสมุจเฉทวิมุตติ สมุจเฉทวิมุตติคือพ้นอย่างเด็ดขาด ไม่ใช่ตทังควิมุตติหรือวิคัมพนาวิมุตติ ที่ยังมีความกำเริบอยู่เมื่อไปประสบพบกับวิสภาคะปัจจัยคือปัจจัยตรงกันข้าม หรือปัจจัยก่อกวนคุณธรรมนั้นๆเข้า เรามาเริ่มดูคำถามที่หนึ่ง ถึงคำถามที่สี่นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการ ปฏิเสธว่าพระอรหันต์ไม่ได้ประกอบด้วยผลจิตุปบาทสี่ ข้อที่หนึ่งเราถามว่าอรหันต์ประกอบด้วยผลสี่ คำว่าประกอบด้วยในที่นี้ภาษาบาลีแทนที่จะใช้คำว่าสัมปยุตแทนที่จะใช้คำว่า อย่างอื่น แต่กลับมาใช้คำว่าสมันนาคตะ คือความเป็นผู้ ถึง พร้อมด้วย ผลสี่ สมันนาคตะคือความเป็นผู้ถึงพร้อมด้วย หรือความเป็นผู้เข้าถึงพร้อมด้วยอะไรทำนองนั้น เราถามพระวาทีพระวาทีก็บอกว่าใช่ เพราะเขาว่าเป็นอรหันต์แล้ว ต้องเป็นอย่างอื่นด้วย เราก็เลยถามคำถามที่สอง เพื่อที่จะ ปฏิเสธลักษณะของจิตตุปบาทคำว่าจิตตุปบาทบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นจิตตุปบาทหมายถึง ปรากฏ การของจิตหรือจิตที่ปรากฏในสันดานเรา เราเนี่ยมีจิตปรากฏกัน ครั้งละกี่ดวง กี่ดวงครับ ทีละดวงครั้งละดวง และเราไม่เคยมีจิตสองดวงเกิดพร้อมกันเลย บางครั้งท่านจึงตรัสโดยความหมายนี้ว่าสัตว์ทั้งหลายอยู่ด้วยจิตดวงเดียว ที่ว่าอยู่ด้วยจิตดวงเดียวก็หมายความว่า มีชีวิตอยู่ด้วยจิตทีละดวงนั่นเอง ไอ้ที่ว่าเรามีจิตคนละ45ดวงหรือบางสัตว์บางภูมิมีจิตเท่านั้นดวงเท่านี้ดวงนั้น ตรงนั้นไม่ได้หมายว่าเกิดพรึบพร้อมกันทั้งเท่านั้นดวงคือ45ดวงเป็นต้นเนี่ย แต่หมายความว่ามีสิทธิ์จะเกิดคือมีเท่านั้นดวงได้แต่มีสิทธิ์หรือจิตเหล่านั้นอาจมาเกิดในสันดานได้ กี่ประเภทเท่านั้นเอง นี่ถ้าเห็นว่าพระอรหันต์ประกอบด้วยผลสี่ เราก็เลยถามว่าท่านหมายความว่าพระอรหันต์นั้นมีจิต มีผลจิตทั้งสี่ดวงเนี่ยปรากฏขึ้น เป็นประจำในสันดานของท่านหรือ แต่เราค่อยๆถามเรียบ ด้วย ขณะจิตอื่นนะครับเพราะอะไร เพราะว่าถ้าพระอรหันต์ประกอบด้วย ผลสี่ ในผลจิตสี่เนี่ยเขาก็ต้องมีผัสสะของเขา ที่เป็นผัสสะที่เป็นของโสดาบัน ของสกทาคาของอนาคาแล้วก็ของอรหันต์แล้วก็เลยบอกว่า ผัสสะเจตสิกท่านก็เกิดขึ้นทีละสี่มีสี่เลย อันหนึ่งเป็นของโสดาบัน เป็นต้น เวทนาก็เช่นเดียวกัน มีอย่างละสี่ไหมปรวาทีไม่รับ ที่ไม่รับก็เพราะ อะไรถึงไม่รับ เพราะว่าผิดหลักการ เนี่ยกระทั่งบอกแม้จิตก็เกิดขึ้นทีละสี่ดวงเลย จิตก็สี่เหมือนกันหรือ ก็เลยรับอารมณ์ได้ทีละสี่ อะไรอะไรก็เรียกว่าสี่หมด ตรงนี้ถือว่าผิดหลักการนะครับเพราะว่าจิตเกิดได้ครั้งละหนึ่ง อันนี้ก็แปลว่าสมัยนั้น ความเห็นเรื่องจิตเกิดขึ้นทีละหลายดวงยังไม่มี ไม่เหมือนสมัยนี้ สมัยนี้มี อธิบายกันเป็นว่ามีหลายดวงก็ได้ โดยไม่มีเงื่อนไขเลยทีนี้ท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าวก็ อย่างกรณีของพระจุลปันถก ที่ท่าน ทำ ฤทธิ์ชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่า ฤทธิ์อะไร มโนมยิทธิการถอดกาย เป็นตั้งเป็นพันนะครับความจริงก็ไม่รู้เท่าไหร่ก็พูดเป็นลักษณะสังขยาคร่าวๆว่าเป็นเรือนพันเต็มวัดหมด ทำงานคนละอย่างสองอย่างด้วยไม่ใช่ทำงานอย่างเดียวกันหรือเป็นลักษณะแบบ ฉายภาพซ้อน แต่ก็อยู่ในท่าเดียวกันพูดก็พูดขยับปากพร้อมๆกันแต่นี่ทำกิจคนละอย่าง ถามว่าทุกๆองค์ที่เป็น พระจุลปันถกนั้น มีจิตคนละดวง คนละดวงก็ดวงเป็นพันดวง ผัสสะพันดวงเวทนาพันดวงอะไรๆก็เป็นพันตามจำนวนบุคคลที่ท่านเนรมิตให้มีขึ้นหรือไม่ และถ้าไม่มีทำไมรู้จักทำงานคนละอย่างสองอย่างได้ เอาอะไรมาทำถ้าบังเอิญไปถามให้พูดองค์นั้นพูดองค์นี้พูดหรือเอา คฤหบดีที่นิมนต์ท่านไปฉัน ส่งคนมาตามท่านพันคนแล้วไปถามคนละคนคนละคนกันเนี่ย ก็คงจะพูดได้ทุกคนพูดได้คนละอย่างคนละอย่างตามคำถามที่ผูกให้ไปถาม ถามว่าท่านเอาอะไรมาตอบ ถ้าไม่ใช่จิตคนละดวงแล้วนี่เอาอะไรมาตอบ เอาอะไรมาสั่งให้ทำโน่นทำนี้ และในพระทั้งวัดเนี่ยแปลว่ามีองค์จริงอยู่องค์หนึ่งนอกนั้นองค์ปลอมหมดงั้น หรือทุกองค์เป็นองค์จริงหมด หรือองค์จริงอยู่นอกวัด หรือองค์จริงเข้าฤทธิ์เรียกว่าฤทธิ์กำบังตัว หายไปอยู่ที่อื่น และใครมา ฉุดองค์ไหนไปท่านก็ แปลเข้าองค์นั้น คำตอบก็คือ ท่านทั้งพันนั้นไม่ได้มีจิต ท่านไม่ได้ถอดจิตไม่ได้เนรมิตจิต ลูกเนี่ยอาจถอดอาจเนรมิตกันได้ แต่จิตนั้น ไม่ได้ จิตเนี่ยทำไม่ได้เป็นเรื่องของนามธรรม ไม่เหมือนรูปรูปเนี่ยถือว่าเป็น ของเล็กน้อยเป็นปริตธรรมนะครับแล้วก็ คือเรียกว่ามันทำอะไรได้หลายอย่างที่มันเป็นเรื่องความ เป็นไปของรูปที่แปลกๆเช่นการถ่ายรูปหรืออะไรต่างๆอย่างนี้นะหรือการเนรมิตการ ทำตัวแทนคุมตัวแทนขึ้นมาเป็นลักษณะการปั้นหรือฤทธิ์เขาทำได้ดีกว่านั้นเป็นลักษณะเหมือนของจริง ก็ทำกับรูปได้ ทีนี้ที่ทำอะไรต่างๆได้พูดจาอะไรต่างๆได้นะขึ้นอยู่กับเรียกว่าขึ้นอยู่กับ ศูนย์รวมใหญ่คือจิตจริงๆของท่าน ที่เป็นตัวเรียกว่าสั่งไว้ให้ ฤทธิ์ที่มีอำนาจสูงๆเนี่ยสามารถที่จะสั่งให้เป็นอะไรต่างๆทำอะไรต่างๆได้ตามอำนาจ จิตที่เป็นตัวแม่ แล้วก็แสดงพฤติกรรมอะไรต่างๆออกมา เหมือนกับเป็นตัวตนคนจริงๆ ไม่ได้มีจิตสี่ดวงจริงๆเพราะฉะนั้นเรื่องจิตมากกว่าหนึ่งขณะเนี่ยไม่มีข้อยกเว้นกับผู้มีฤทธิ์หรือสัตว์ในภูมิใดทั้งสิ้นแม้แต่พระพุทธเจ้า
รูปที่เนรมิตขึ้นนี่นั้นจับต้องได้ถูกต้อง
เอามีได้ทั้งสองอย่างอย่าให้จับต้องก็ได้จับไม่ต้องก็ได้ มันไปบอกไปฉุดมือคนไหนก็ได้ แล้วก็การเขาเรียกว่าการเนรมิตแยกการเนรมิตรวมก็มีสองอย่างในหลักฤทธิ์นะครับในวิสุทธิมรรค เนรมิตแยก แล้วก็เนรมิตรวม ท่านที่มีวสีเนี่ยจะสามารถเนรมิตรวมทับได้เลย รวมตรงไหนก็ได้คือเรื่องของฤทธิ์เนี่ยอย่าลืมว่าเป็นเรื่องที่อธิษฐานได้เหมือนเล่นๆเหมือนหนังการ์ตูน มีฤทธิ์แล้วอธิษฐานได้เหมือนหนังการ์ตูนจะให้เป็นยังไงก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้อธิษฐานทิ้งไว้เลยแล้วคนอธิษฐานเนี่ย อาจจะไปอยู่ที่ไหนยังไงก็ได้ สิ่งอธิษฐานนั้นย่อมเป็นไปตามอำนาจของบุพเจตนาทุกอย่างทุกประการ
จากรูปที่เกิดขึ้นนี่ไม่ได้เกี่ยวกับรูปกายของตัวเอง อย่างรูปที่ท่านทำเนี่ย
ครับ
กับรูปที่ตัวผู้แสดงเนี่ย คือรูปนั้นเป็นรูปหล่อรูปมายา
ครับคือไอ้ที่ถอดเนี่ยนะที่จริงอธิบายได้ในทางหลักวิชาเอาเป็นว่าพูดสักนิดหนึ่ง คือท่านที่จะทำนิมิตกายเนี่ยท่านจะทำกสิณก่อนเข้าสมาธิแล้วเพ่งเองกสิณ อย่างที่ผมเคยพูดนะครับไม่ทราบว่าที่นี่ที่ไหนแล้วก็ใช้กสิณเนี่ยเหมือนเข้าไปหล่อเนรมิตร่างกายให้เป็นโพรง เป็นโพรงแบบหล่อพระอย่างเงี้ย แล้วก็เอากสิณเนี่ยครับปั๊มเข้าไปเลยนะ กสิณซึ่งที่จริงมันเป็นของสมมุติปั๊มแล้วก็ใช้อธิษฐานจิตออกมาเป็นของรูปหยาบได้ เพราะกสิณนี่มันก็มาจากรูปหยาบแล้วเวลาไปใช้เป็นรูปหยาบรูปหยาบ คือดวงกสิณนะเพ่งให้เป็นปฏิภาคนิมิตกลมกลืนประกับหน้าจิตเสร็จแล้วเวลาจะใช้เนรมิตให้เป็นหยาบเนี่ยก็เรียกว่า อธิษฐานกลับ เหมือนเราโทรศัพท์ อำนาจพลังงานมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนั้นนะ ท่านก็เลยท่านจะทำให้เป็นพันนั่นก็ปั๊มออกมา ปั๊มแล้วก็แยกพรวดออกมาก็คงจะไม่ใช่ค่อยๆแกะทีละตัวทีละตัว อำนาจฤทธิ์เนี่ยจะทำยังไงก็